สวัสดีนะวันนี้มาเจอกับ Beebaa Channel นะคะวันนี้เรามากินผลไม้หรือผักวะ ผลไม้นะคะอินทผลัมไม่ใช่มีแต่คนเรียกกันว่าอินทผลัมมันไม่ใช่นะคืออินทผลัมผลัมนะ นี่อินทผลัมสดนะ ช่วย อาหารความอยากเฉยๆนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันสรรพคุณอะไรแต่ อยากที่จะกินนะฮะเฉยๆว่าจะลองว่ามันจะเป็นยังไงเฉยๆว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงฝืดฝาดขมเปรี้ยวหวานยังไงเรามาดูกันนะ นี่ มันเป็นอย่างนี้นะ นี่เราซื้อมาแบบ ลูกๆมาไม่ได้ซื้อมา มันมีแบบหลายแบบ หลายแบบมันคืออย่างเช่นโอเคของกุหลาบ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะหลายแบบของมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่มันจะเป็นพวกแบบ เป็นเป็นยวงยวงอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นยวงยวง เราก็ซื้อมาแบบนี้แบบ ไม่ต้องเลิศหรูอลังการอะไรเราแค่ลองชิมดู มาจะลองชิมดู อุ้ยเขาไม่มีมีดอ่ะ
ใช้ฟันแทะดิ
นี่ดูฟังเสียงนะฮะ ไม่ต้องตกใจไปนะสิวสิวสาวขึ้นนะฮะสิวสาว อืมลองกินดูเขาบอกว่ากัดแบบนี้ กัดทางนี้จะฝาดเขาบอกกันอืม อืม ฝาดฝาดหวานหวาน ถามว่ากินได้กินได้ เขาบอกว่าให้กัดแบบนี้ทางที่ดีต้องกัดแบบนี้ทางตรง นี่ กัดให้เป็นแบบนี้ บอกกัดกินอย่างนี้จะไม่ฝาด ไม่จริง มันฝาดแต่ฝาดน้อยกว่านิดนึง อืมเม็ดมัน อืม กินให้ดู อืม เนี่ยไม่มัน ไม่ไม่แบบนี้ เขาว่าปอกเปลือกน่าจะไม่ฝาด เนื้อข้างในเป็นอย่างเงี้ย ว่ามันฝาดเพราะเปลือกถ้าเรา ปอกเปลือกน่าจะไม่ฝาด อืมอร่อย อินทผลัม อืม ลูกนี้ไม่ฝาดเลย ตากแดดมาเหรอ อืม ไม่ฝาด อืม อร่อย กินมากไม่ดีนะ รู้ไหม เพราะอะไร เปลือง มันแพง อืม เดี๋ยวมาดูสรรพคุณมันดีกว่า สรรพคุณมันนะคะ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน อืม อย่างแรกคือ สรรพคุณมันคือ แก้ความอยาก เฮ้ย แบบไอ้นี่อร่อยนะ แบบ แบบแห้ง แบบแห้งมันจะอร่อย ต้ม มีคนอยากลองกิน
เป็นยังไง
มันก็อร่อยนะ หวานหวาน บอกว่าประโยชน์อินทผลัม
ไม่เอา
อ๋อ เพิ่มกำลัง ขจัดความเมื่อยล้า อืม คนที่รู้จัก คนที่รู้สึกว่า หนาวเย็น หนาวเย็น หรือเมื่อยล้า หรืออ่อนเพลียเนี่ยกินอินทผลัมจะดี อุ้ย คนที่อ้วนกินไม่ดีนะเนี่ย น้ำตาลมันเยอะ เขาบอกว่าช่วยรักษาโรคผอมผิดปกติได้ คนผอมและไม่อ้วนกินนี้ได้ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงได้นะฮะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ดี ต้องกิน คนที่เป็นกระดูกไม่ค่อยโอเคกินได้ กินดีนะ อืม กินเยอะๆจะอยู่คุณช่วงนี้ อือหือ
ไปหายลืม ก็ผู้ชายที่หามาคืน
แบบแห้งก็อร่อย แบบแห้งจะอร่อย หวานแบบแบบหนึ่ง เนี่ยเม็ดมัน เพราะว่าปลูกจากเม็ด อีกสามถึงสามถึงสี่ปีถึงจะออก ผลได้ แต่ถ้า เราซื้อต้นเขามาปลูก ต้นที่สูงประมาณ เอวเราสองปีหรือทำ ทำกิ่งสองปีแล้วได้ผล เราไม่ปลูกซื้อกินเอา ไม่ใช่รวยนะไม่น่าจะรอดโตไม่น่าจะรอด อินทผลัมมันมีหลายพันธุ์นะฮะทุกคน อันเนี้ย พันธุ์กินได้ อีกอันก็พันธุ์กินได้ อย่างว่าคนคนอ้วนกินวันละเม็ดสองเม็ดก็พอละ คนผอมกินวันหนึ่งสองกิโลก็พอละ <laughs> หลอกเล่น กินวันละเม็ดให้หายอยากก็พอวันเม็ดสองเม็ดพอ แต่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เราลองกินดู อืมกินไปเรื่อยมันหวาน แค่กลืนน้ำลายก็หวานอะ อืม ถ้ากลืนหมดสงสัยเป็นเบาหวาน ไม่ไหว อยากให้รู้ว่า รสชาติมันเลยออก หวานเจี๊ยบนะแต่ไม่ แต่ไม่ถึงกับมีน้ำฉ่ำหวานเจี๊ยบใน เนื้อกรอบๆของมันนะมันรู้สึกหวานแต่เปลือกมันน่าจะฝืดฝืดฝาดฝาดหน่อย แต่ให้เลือกให้กินกินวันละเม็ดสองเม็ดพอ
คอยบาดสั่น
ว่าจะช่วยกระดูกดีด้วยแล้วอย่างหนึ่ง
จะหลับก็ยังให้ลืมคนแทงกลายของผู้ชายที่คองก็คือ
คนผอมกินดี คนอ้วนกินวันละเม็ดพอ
ยังลืมลืมลืมนอนตื่นก็ไม่มีใครเอา
กินมากไม่ดีอ่ะ มันเปลือง อืม อันนี้จะ อันนี้ยังจะไม่สุกเพราะมัน เหลืองอ่อนไป ต้องกินเหลืองเข้ม ฝาด อืมลองชิมอีกเม็ดหนึ่ง การกินถูกวิธีเขาบอกให้กินอย่างนี้
ขี้โม้กินยังไงก็ได้ทั้งนั้นแหละ
อืม ข้อกินอย่างนี้ไม่ฝืดไม่ฝาดมาก
แล้วกินยังไงก็ฝาดทั้งนั้นแหละ
เหมือนกันเลย
ขอคอย เราไปท้องท่อน เอาใหม่ ขอให้บ้านไฟดับให้ตลับแป้งหายลืมคนแชทไลน์ขอผู้ชายที่คอ
อืม อันนี้น่าจะไม่โอเคน่าจะไม่ยังไม่สุกมาก กินสดน่าจะฝาด เนี่ยให้ดูว่าเลือกสีแบบไหนที่ กินสดแล้วจะหวาน ให้ดูว่าสีต่างกันแน่ นี่ เนี่ย สีติดฟัน สีแบบ ให้แบบชัดเจนเลย นี่ สีเนี้ยฝาดสีเนี้ยไม่ค่อยฝาด อืมต่างกัน กินสีนี้จะหวานกว่าสีนี้จะฝาด คนชอบฝาดก็อ่อนๆใครไม่ชอบฝาดก็เข้มๆตามนั้นอย่างเงี้ยอ่อนฝาด ไม่โอเค อ่ะกินตรงนี้ ถ้ากินเยอะอะนอนหลับดีนะรู้ไหม เพราะว่ามันอิ่ม อิ่มแล้วจะเพิ่มความหวานด้วย
เด็ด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 
ไอ
แอม
บี
ฟาง
อะไร
มา
มาไหนอะ
เออคลิป วันนี้ก็มาชิมให้ดูนะว่ามันรสชาติแบบไหนอินทผลัมเนี่ยฮะ ว่ามันรสชาติแบบไหนกินแบบสดแต่กินแบบแห้งก็ดีจะไม่มีคำว่าฝาดเลยจะหวานอย่างเดียว วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะฮะกับอินทผลัมสดนะฮะ